โอ้เสียงอึ่ง เอาพริก สามสิบจ้ะ เอาแดงเขียวก็ได้จ้ะเอาปนกัน แล้วก็ผักชีอย่างเดียวยี่สิบ มะนาวโลเท่าไหร่ลูกตอนนี้ โอ้โห
ควักใส่ถุงปุ๋ยมันเลย
อึ่งโลเท่าไหร่กันเนี่ย
สองร้อยห้าสิบจ้า
สองร้อยห้าสิบ
อืม รวมๆเลยจ้ะ ไข่เด้
เอา เดี๋ยวก่อนมันหลานมันจะเอาไหมเนี่ย
ไข่หลายกระดูกหก
เอาเอาโลนึงอะค่ะเดี๋ยวก่อน
หีโอ้
นี่แหละเอาแล้วว่าจะเยี่ยมเอาเยี่ยมเอา
ยุ่มยุ่ม
มันไข่ไข่เยอะนะ
เอาเอา จ้ะ
อึ้งแล้วเท่าไหร่
โลกำลังจะบอกว่ามึงจะเอาไหม
สองร้อยห้าสิบ
เออ
สองร้อยห้าสิบ ที่เขาเรียกเอา ไข่อย่างเดียวก็สามร้อยลูก ไข่เยอะ
เออเออ
เดี๋ยวด้วยกันเนี่ย
ไข่
ไม่ได้คิดว่าจะเอาเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกพันหนึ่งมีไหม
ไม่มีหมดแล้ว มาทางนี้เอาน้ำตาลก่อน เหรอมึงมึงไม่ได้ดับเครื่องเหรอเออไปไปเอาอึ่งไปด้วย ไป
อันนี้เซ็นล้างรถแล้ว
เออ เอา นี่ค่ะน้ำตาลไปไหนกันแล้ว